ทำไมครูไม่ใหญ่ต้องชวนทำบุญบ่อยๆ ก็ต้องชวนบ่อยๆ ก็จะได้มีบุญเยอะๆ มีบุญเยอะๆ เราก็จะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้เยอะ การปฏิเสธบุญก็คือการปฏิเสธความสุขและความสำเร็จในชีวิต แปลว่าเรายินดีต้อนรับความลำเค็ญของชีวิต ดังนั้นครูใครทนได้แต่ครูไม่ใหญ่ทนไม่ได้ ดังนั้นก็เลยต้องชวนกัน มาสร้างบุญกันเยอะๆบ่อยๆ อีกประการหนึ่งบุญเก่า เราเป็นอยู่ได้ด้วยบุญเก่า ใช้ไปทุกอนุวินาทีก็หมดไปทุกอนุวินาที บุญเก่ามีวันหมดสักวันหนึ่ง หมดบุญคือหมดลม หมดลมหายใจก็คือหมดสิทธิ์ในการครอบครองชีวิตและทรัพย์สินต่างๆ เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นบุญเก่ามีเอาไว้เพื่อที่จะนำมาต่อบุญใหม่ เอามาสร้างบุญใหม่ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องสั่งสมบุญให้มากๆ ครูไม่ใหญ่ก็เลยมาชวน เนื่องจากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วยกัน จะไปตรงนั้นได้ก็ต้องมีบุญเยอะ มีบุญเยอะก็ต้องสร้างเยอะ เพราะว่าอยู่ๆจะให้บุญหล่นทับไม่มี นี่เป็นเรื่องต้องตอกย้ำซ้ำเดิมกันบ่อยๆนะจ๊ะ